ไกไก่ต่อเบียร์สารไก่ไวะไก่มีผีด้วยเฮ้ยขอปั้งมาดิเฮ้ยกู้ตายอยู่ไหนอ่ะเ็นเมาอ๋อภาคย์มี้าคย์มีเฮ้ยอะไร 哎，对。<Night>, <gasps> Give him a nance. <laughs> thanks พี่พี่อยู่ตรงนี้เขาเมาออเหี้ย